ทำไมคนจีนรักลูกชายมากกว่าลูกสาว จริงๆเนี่ย ไม่ใช่แค่คนจีนนะ พี่ว่าเกือบทุกเชื้อชาติเลยล่ะ ที่ให้ความสำคัญกับผู้ชายมากกว่าผู้หญิง เพราะผู้ชายเนี่ยเป็นหัวหน้าครอบครัว เขาต้องหาเงิน และผู้ชายก็ยังเป็นผู้สืบสกุลของวงตระกูลด้วย แต่ผู้หญิงเนี่ย เวลาที่เรามีครอบครัวไปแล้วเนี่ย แต่งออกไปแล้วก็เป็นคนอื่น อันนี้มันก็เป็นเรื่องของประเพณีเนาะที่มันมีมายาวนาน เพราะฉะนั้นลูกชายก็เลยมีความสำคัญมากกว่า ที่จะต้องสร้างครอบครัว สร้างฐานะ แล้วก็สร้างชื่อเสียงให้กับวงตระกูล เขาต้องรับผิดชอบกิจการหรือธุรกิจของพ่อแม่ โดยเฉพาะลูกชายคนโต ก็จะต้องเป็นคนที่ดูแลทุกอย่างแทนพ่อแม่ ก็เพราะว่ามันเป็นเรื่องของธุรกิจที่เขาจะต้องสืบทอดโดยลูกชาย แล้วก็ถูกส่งต่อไปจากรุ่นสู่รุ่น ลูกสาวก็เลยดูเหมือนถูกด้อยค่า ถูกมองข้าม ไม่ค่อยได้อะไรจากครอบครัว เพราะแต่งออกไปแล้วก็เป็นคนตระกูลอื่น ดูเหตุผลแบบนี้แล้วเนี่ย ลูกสาวก็ไม่จำเป็นต้องคิดเยอะ